ดีดี เอาปั๊บ ดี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  โอ้โหโคตรไอ้หมอโอ้ย
อุ้ยดูนี่ค่ะโอ้ ว้า
มือนี่แหละมือนี่แหละมือนี่แหละ
ดูนี่โอ้
มือตบหลังปลาหมอแล้วก็โยนเข้าไป
นี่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 
มันเลอเลยโอ้โหนึกว่าปลาช่อนหรือปลาดุก
สุดยอดเลยนะคะ เบิ่ม <laughs> ตะกี้หนูนึกว่าไอ้นี่แหละ
ไม่เคยเห็นปลาหมอใหญ่นะเนี่ยปลาหมอธรรมชาติ
หนูก็ไม่เคยเห็นเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
แล้วกลืนอะ มันเป็นที่ ลากไปเลย นี่ค่ะ โอ้โห เนี่ยที่ลากแล้วไม่อยู่ลากไม่อยู่ที่ ปลาดุกเรานี่เอง สุดยอดเลยนะคะ โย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  หมุน ปึ๊บ งัดหลุดงัดหลุดนะคะเนี่ย เอาสวย ตายแล้วทำไมวัดไม่ติดสักทีได้อย่างหนึ่งเกะ เกะกะกิ่งไม้ด้วย นี่ค่ะผลงานตกปลาวันนี้นะคะ สุดยอดเลย เดี๋ยวให้ดูอะไร ใหญ่มากอ่ะ น่าจะน็อกไปแล้วมั้ง พอแล้ว นี่ผลงานวันนี้นะคะปลาหมออยู่ประมาณ2 4 6 6 7 7ตัวนะคะ หลุดไปอีกสัก3-4ตัว แล้วก็นี่ ปลาดุกไซส์สวย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เยี่ยม กลับบ้านดี